เตือนก่อนใครเตือนภัยไปยังคุณผู้หญิงนะครับมีพฤติกรรมของภัยสังคมติดต่อเข้ามาในโลกออนไลน์พูดคุยแล้วหลอกพบกันพบกันไปข่มขืนแถมยังถ่ายคลิปไว้แบล็กเมล์เพื่อที่ยังไงเพื่อที่จะครั้งหน้าจะมาข่มขืนซ้ำติดตามในแซกเตือนภัยครับ
มันยังรู้สึกตัวค่ะ แต่ว่าไม่มีแรง แล้วเขาก็มาพาหนูไปที่ห้อง แล้วก็เริ่มทำแบบนั้นเลย ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ
นี่เป็นหลักฐานบางส่วนที่หญิงสาวเคราะห์ร้ายรายนี้นำมาแสดงต่อทีมข่าวหลังเธอตกเป็นเหยื่อของหนุ่มที่ล่อลวงเธอไปข่มขืนกักขังหน่วงเหนี่ยวถ่ายคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์และนำไปส่งต่อในโลกออนไลน์โดยนางสาวบีเปิดเผยกับทีมข่าวว่าเธอรู้จักกับชายหนุ่มคนดังกล่าวจากการชักชวนเล่นเกมออนไลน์จนกระทั่งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตนถูกชายคนดังกล่าวล่อลวงไปที่บ้านก่อนให้ดื่มน้ำอัดลมผสมเหล้าขาวแล้วข่มขืนเธอในขณะที่เธอกำลังมึนเมาและยังข่มขู่ว่าได้มีการอัดคลิปไว้แล้วสั่งห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครไม่เช่นนั้นจะเผยแพร่ให้อับอาย เธอจึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ต่อมาเธอโดนกระทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า 4-5 ครั้งโดยเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเธอจึงเริ่มตีตัวออกห่างแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกลายังพยายามก่อกวนด้วยการมาหาแม่ที่บ้านส่งต่อภาพนิ่งและภาพวิดีโอที่แบล็กเมล์ตนไปให้ผู้อื่น
คือตอนกินยังไม่รู้สึกอะไรค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเหล้าธรรมดานี่แหละ หนูก็รีบกินให้หมด แล้วพอกินไปสักพักมันรู้สึกมึนแล้วก็ร้อนๆวูบๆในตัวค่ะ แล้วก็รู้สึกหัวมันหนักๆตาลายด้วยอะค่ะ มีอาการ มึนๆแล้วก็ง่วง หนูก็เลยนั่งต่อสักพักคิดว่ามันจะหาย แต่พอ ยิ่งนั่งไปมันก็รู้สึกว่าจะมีอาการเมา มากกว่าเดิม มันยังรู้สึกตัวค่ะ แต่ว่าไม่มีแรง แล้วเขาก็มาพาหนูไปที่ห้อง แล้วก็เริ่มทำแบบนั้นเลย แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นยังพบว่ามีบัญชี Facebook ปริศนาทราบภายหลังว่าเป็นเพื่อนของชายหนุ่มคนดังกล่าวส่งข้อความและคอมเมนต์มาใน Facebook ส่วนตัวด่าทอและนำรูปอนาจารตัวเองมาลงให้คนอื่นเห็นโดยมีการเรียกรับเงินจากตน จนในที่สุดเธอจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับมารดาฟังก่อนที่มารดาจะพาไปแจ้งความที่สภ.โคกขามจังหวัดสมุทรสาคร สำร้ายไปกว่านั้นพบว่าเธอติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อีกด้วย ด้านมารดาของหญิงสาวเคราะห์ร้ายรายนี้ยังเปิดเผยกับทีมข่าวด้วยว่าชายคนดังกล่าวเคยลงมือทำอนาจารกับหญิงสาวรายอื่นซึ่งมีพฤติการคล้ายกับลูกสาวของเธอ
ยังมีน้องผู้หญิงอีกคนนึงเขาติดต่อเข้ามา เขาบอกว่าเขาเห็น ในเฟซอ่ะเขาสงสารลูกสาวมาก เขาก็เคยถูกกระทำมา แต่เขาก็ส่ง ภาพของเขาแล้วก็ชื่อของคนเนี่ยเหมือนกันกับลูกสาวค่ะ เขาบอกว่าให้แม่ช่วยติดตามเรื่องให้หน่อย คือ เขาไม่รู้จักใคร ตอนนี้เขากลับไปอยู่บ้านเขาแล้ว แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความ และจะส่งใบแจ้งความเข้ามาไลน์แม่ เพื่อให้แม่ประสานเรื่องเขาต่อ แล้วก็มีภาพของเขาด้วยค่ะ มันไปเป็นภาพหน้าอกเปลือย แล้วก็ฝาก เรื่องของลูกสาวไว้เป็นอุทาหรณ์เลยค่ะ เพราะลูกสาวก็หมดอนาคตเรื่องเรียน คือ ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ต้องอับอายเพื่อน อนาคตข้างหน้าเขาก็ไม่รู้เป็นยังไงวันข้างหน้า เพราะคือเขากลัวไปหมดอะค่ะตอนนี้
ขณะที่ทนายรัชพลเปิดเผยกับทีมข่าวว่าขณะนี้ได้มีการประสานงานไปยังพม.จังหวัดสมุทรสาครให้เข้าช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วและจะติดตามเร่งรัดคดี เนื่องจากการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดข่มขืนผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดโดยทำให้กลัวและเสื่อมเสียเสรีภาพและอีกหลายข้อหาหนัก
ส่วนการเล่น Facebook หรือว่าโซเชียลเนี่ยตอนนี้มันต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันเข้าถึงกันง่าย แล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ อาจจะถูกหลอกหรือว่าตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพได้ครับผม
ทั้งนี้เมื่อสืบค้นข้อมูลในเชิงลึกพบว่าชายคนดังกล่าวมีพฤติการทำเป็นขบวนการในการเรียกรับเงินจากเหยื่อ นอกจากนี้ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากผู้กำกับการสภ.โคกขาม ซึ่งได้เปิดเผยว่าผู้ต้องหาเดินทางเข้ามอบตัวตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยพฤติการและการกระทำของผู้ต้องหาเป็นความผิดดังนี้ 1. ฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆมีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ 2. พรากผู้เยาว์อายุ 15 ปีแต่ไม่ถึง 18 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุสมควรเพื่ออนาจารซึ่งทางตำรวจมีการคัดค้านการประกันตัวและทำการฝากขังผู้ต้องหาในที่สุด อภิชาติบุตรมังคะถ่ายภาพแซกเตือนภัยรายงาน